เหมือนกันครับ <laughs> แสดงว่าเหงาใช่ไหม ถ้าคนที่เหงาอะจะมาอยู่ในไลน์นี้ได้นะ จริง เราพร้อมเป็นคนคุยให้ครับ จริงหรือเปล่า <laughs> เหงาจริงใช่ ถ้าคนเหงาอาจจะอยู่ในไลน์นี้ เพราะนี่ก็เหงาไง โสดมานานเหมือนกัน <laughs> ขอบคุณนะคะ คุณบอย ผมไม่เหงานะครับ ผมกำลังคุยกับเสาไฟอยู่ครับ โอเค งั้นคุยกับอะไรดีเรา คุยกับผนังก็ได้ พร้อมเป็นคนคุยให้เสมอครับ โอ้โห ร้อนอะ ทำไมคนอื่นเขาหนาว ทำไมฉันร้อน งง ถอยนิด ถอยทำไม ได้เป็นแค่คนคุยเขานั่นแหละครับ ไม่ได้เป็นคนในใจเขาหรอกครับ อุ๊ยแรงอ่ะ หมายถึงใคร อยู่แถวไหน เป็นคนชัยภูมิค่ะ แต่ว่ามาเรียนอยู่โคราช สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ คมจัด อ้าวโคราช <laughs> หนูเรียนอยู่โคราช คือนานไหม ทำไมจะมาเปย์หนูเหรอ โคราชบ้านเอง อ๋อ ผมก็อยู่โคราชบ้านใครไม่รู้ครับ อ้าว ครับ จะมาเปย์ก็เปย์เลย เดี๋ยวรอ <laughs> ขึ้นนานอยู่ เพราะหนูเหงา อยากไปเลี้ยงจัง ส่งของขวัญให้ก่อนดิ อยากเลี้ยงจริงเปล่า แบบนี้ใช่ป่ะเราเป็นคนใต้ฮะใครเป็นคนใต้ ผมก็อยู่โคราช อ๋อ ทำไมโคราชเยอะจัง มานั่งคุยกับสอไฟกับผมก็ได้นะครับ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอเติมตัวหน่อย เติมเลยหนูรอ หนูจะรอของขวัญ หมายถึงผมเป็นคนใต้ อ๋อ ผมคนอุดรครับ แค่มาทำงานที่นี่ ทำไมต้องมีแต่คนอยู่โคราช โคราชมันแคบอะ หนูยังไม่กลับโคราชเลย ถอยนิด พี่เปย์หนูก่อนสิ ใจเปล่า โคราชคนใหญ่ จริงเหรอ โคราชสาวสวยเยอะ ใช่ คนสวยๆอยู่โคราชเยอะมาก แต่หนูว่าไม่สู้หรอก จริง ทำไมชัยภูมินี่ขาวจัง <laughs> อาจจะเป็นท็อปฟิวเจอร์ก็ได้นะ แต่สู้คนในใจเขาไม่ได้ไม่มีคนในใจดิ ไม่มีคนในใจทำไงดี รอคนในใจมาเปย์อยู่ แต่ก็ไม่มี อยากเป็นให้ครับ หาคนที่รักเราจริงอะมันหายาก อะไรทำไมกล่องสมบัติขึ้น เดี๋ยวผมเป็นโรคหัวใจครับ อยากจะลิงอะไร อยากจะลองเหรอ งั้นสู้คนในใบสมรสแล้วกันครับ ถ้าคนในใจไม่มี เลยเหรอ โห เวล10แสดงไปปีสามมาแน่เลย ใช่ปะล่ะ สวัสดีค่ะพี่บอยไลลักษณ์ ทุกคนถ้าทุกคนเก็บกล่องอันนี้ได้ทุกคนเปย์หนูหน่อยสิ ขอบคุณนะคะ น้องหมีภู ไม่เคยเปย์ไม่จริง ไม่จริง ไม่จริงไม่เชื่อ อย่ามาโกหก จริงๆ ก็ไม่ต้องเชื่อโอเค ก็เปย์หน่อยได้ไหมล่ะ งั้นก็เปย์หน่อยได้ไหมล่ะ ไม่เคยเปย์ก็เปย์เขาหน่อยได้ไหมล่ะ ทำไมคนดูน้อยจัง มีอะไรมาแลกเปล่า ผมเป็นผู้ชายหมดแล้วครับโห น่ารักแบบ